คงได้ยินฟังชัดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับวันนี้ผมจะมาแก้ปัญหา เสียงดังหน้าเครื่องของ Toyota Vigo นะครับรหัสเครื่อง สอง ที อาร์ นะครับ เครื่องยนต์ สอง ที อาร์ เนี่ยจะอยู่ใน หลายบอดี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Vigo นะครับ Toyota Fortuner นะครับ Toyota Commuter นะครับแล้วก็ เครื่องยนต์ตัว ตัวเล็กลงนะครับเป็น หนึ่ง ที อาร์ ก็คือเครื่อง สองพัน ครับคือมันย่อส่วนลงมาแต่ว่าอะไหล่บางชิ้นเนี่ยมันใช้กันได้นะครับก็คือตัวที่อยู่ใน Innova นะครับเป็น หนึ่ง ที อาร์ นะครับ ฉะนั้นความพิเศษของเครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือ สามารถ หยิบยืมใส่กันได้นะไม่ว่าจะเป็น Vigo Fortuner Commuter นะฮะแต่ว่าบางบางอย่างมันก็จะจะจะใส่กันไม่ได้นะฮะมันก็แล้วแต่ว่า ตัวไหนที่มันสามารถหยิบยืมใส่กันได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่า เราจะ มิกใส่กันยังไงนะครับ พวกนี้มันดีตรงที่ มีหลายหลายรุ่นนะที่ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวนะฉะนั้นเวลา เราหาอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ทำทำทำงานก็ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องรออะไรนะครับผิดกับบางบางแบรนด์นะอย่างเช่น Ford นะอย่างเช่นเชฟนะครับ อย่างเช่น มิซูนะมิซูนี่ก็จะแตกแขนงออกไปนะ ว่าเป็นเครื่องสี่สูบเป็นเครื่องหกสูบอะไรประมาณนี้นะครับมันก็ไม่ได้ตายตัวกันนะครับแต่บางบางบางยี่ห้อเนี่ยมันก็สามารถหยิบยืมใส่กันได้นะ อย่างเชฟเชฟก็บางตัวก็ใส่กันได้นะครับที่ถ้าถ้าเป็น ตัวที่อยู่ในรถกระบะกับรถ รถอเนกประสงค์นะครับ แต่ว่าตัวของ Toyota เนี่ย หลักๆเลยเนี่ยก็คือสามารถใส่กันได้เกือบหมดเลยนะไม่ไม่ว่าจะเป็น Toyota Fortuner นะครับ Vigo Commuter Innova นะครับตัวนี้คือตัวตั้งสายพานหน้าเครื่องที่มันทำให้เกิดเสียงดังข้างต้นนะครับการทำงานของตัวตั้งสายพานหน้าเครื่องก็คือมันจะตั้งสายพานโดยอัตโนมัตินะครับ คือเวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยมัน จะจะเริ่มตั้งตั้งตั้งความตึงของสายพานหน้าเครื่องนะครับพอเราเร่งเครื่องเนี่ย เราจะสังเกตได้นะครับว่าตัวแขนไฮดรอลิกของตัวตั้งสายพานเนี่ยมันจะขยับตัวขึ้นเพื่อจะตึงให้สายพานมัน มันไม่หย่อนนะครับถ้ามันหย่อนเนี่ยเวลาเราเร่งเครื่องขึ้นไปเนี่ยตัวสายพานมันจะเกิดการกระพือและเกิดการ ดีดตัวออกจาก ตัวผู้เล่ของ หน้าเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่หน้าเครื่องผู้เล่ คอมเพรสเซอร์แอร์ผู้เล่ได ชาร์จนะครับพวกนี้มันก็เลยออกแบบมาเป็นแบบไฮดรอลิกตั้งสายพานความตึง ความหย่อนของสายพานหน้าเครื่องนะครับสายพานหน้าเครื่องรุ่นใหม่ จะมีแค่เส้นเดียว ไม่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 หลายเส้นแล้วนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเพื่อนๆอาจจะสังเกตได้นะครับเราจะซื้อสายพานหลายเส้นเลยไม่ว่าจะเป็นสายพาน power สายพาน air สายพานไดชาร์จนะครับ อย่างน้อยเนี่ยรถหนึ่งคันต้องมีสามเส้นนะครับ รถรุ่นใหม่ๆเริ่มเข้ามาเนี่ยก็จะมีเป็นสองเส้นเป็นหนึ่งเส้นนะฮะถ้าเป็น ตัวของ Mitsubishi Titan เนี่ยจะเป็นสองเส้นใช่ไหมฮะ พวก Pajero ก็จะเป็นสองเส้นนะแต่รุ่นใหม่ขึ้นมาอีกอีกรุ่นหนึ่งเป็น All New เนี่ยจะเป็นเส้นเดียวนะเหมือนกับ ตัวของ Vigo นะ Vigo จะเป็นเส้นเดียวนะถ้าเป็น Mighty X เนี่ยจะมีมีทั้งหมดกี่เส้นหนึ่ง สอง สาม สามเส้นอย่างต่ำนะครับ ตัวรุ่นใหม่จะมีแค่เส้นเดียวแล้วก็มีความสะดวกสบายในการปรับตั้งนะโดยที่เราไม่ต้อง ทำการปรับตั้งนะมันปรับตั้งเองของมันนะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นก่อนนะครับเราต้อง คอยตั้งสายพานเมื่อถึงเวลาประมาณ สักหนึ่ง หนึ่งหมื่นกิโลเนี่ยก็เริ่มจะต้องตั้งสายพานเพราะมันเริ่มสึกนะครับเพราะพวกสายพานที่เป็นร่อง V ก็คือสายพานเส้นเดียวนะครับ พวกนี้มันจะมีมีการสึกของมันเพราะว่ามัน หมุน ปั่นผู้เล่นะฮะแล้วมันก็มีการเสียดสีกับตัวผู้เล่นะฮะมันก็จะมีการสึกทำให้ขนาดของสายพานเนี่ยมันเล็กลงเมื่อมันเล็กลงมันก็มีการหย่อนนะเราก็ต้องปรับตึงให้มันเหมาะสมนะครับแต่ว่าตัวสายพานรุ่นรุ่นใหม่เนี่ย มันเป็นสายพานพวก เจ็ด พี เค หก พี เค นะฮะมันเป็นสายพานเส้นเดียวแล้วก็มีจำนวนร่อง พี เค นี่คือตัวร่องของมันนะครับ เนื้อที่ในการสัมผัสของมันเนี่ยมันก็จะสัมผัส หลายๆเส้นนะครับทำให้อายุการใช้งานมันนานขึ้นแล้วประกอบกับมันเป็นการตั้งสายพานโดยใช้ระบบไฮดรอลิกมันจะปรับตั้งสายพานของมันเองนะโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลามานั่งปรับตั้งเองนะครับเมื่อถึงเวลากำหนดในการเปลี่ยนสายพานก็คือประมาณ สี่หมื่น โลนะ สี่หมื่น โลเราก็ต้องเปลี่ยนสายพานทิ้งนะครับเพราะว่าตัวสายพานเนี่ยมันก็จะต้องสึกสึกหรอนะครับพอมันตั้งจนสุดนะของตัวไฮดรอลิกเนี่ยมันก็จะเกิดเสียงดังคล้ายๆกับสายพานหย่อนนะหรือว่ามันแตกลายงานะครับ ส่วนการ จะนับเป็นกิโลหรือว่าจะนับเป็นชั่วโมงเนี่ยก็แล้วแต่รถของเพื่อนๆนะถ้าอยู่ในการใช้งานคือวิ่งระยะทางไกลนะไปกลับบ่อยๆเนี่ยก็นับเป็นกิโลแต่รถเพื่อนเพื่อนๆบางคนเนี่ยอยู่ใน สถานที่ที่มีการจราจรติดขัดนะครับมีรถติดเป็นเวลานานๆก็นับเป็นชั่วโมงนะครับฉะนั้น กฎตัวนี้อาจจะไม่ตายตัวบางบางท่านอาจจะ เร็วกว่า สี่หมื่น โลนะบางท่านบางบางบางท่านเนี่ยอาจจะ ช้ากว่า สี่หมื่น โลก็แล้วแต่นะครับก็ดู ลักษณะของสายพานนะถ้าเริ่มแตกสายแตกลายงานเนี่ยก็แปลว่ามันใช้งานมานานแล้วนะแล้วก็เปลี่ยนไปส่วนตัวตั้งไฮดรอลิกสายพานเนี่ย โดยปกตินะเขาจะเปลี่ยนกันอยู่ที่ประมาณ สองแสน สองแสน โลนะครับ ก็คือมันเริ่มมีอาการเสียงดังนะครับเวลาเราเร่งเครื่องขึ้นไปแล้วเราปล่อยคันเร่งเนี่ยมันจะมีเสียงดัง คล้ายๆกับโลหะนะเสียดสีกันนะตามคลิปข้างต้นนะครับก็ควรเปลี่ยนนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยน จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนก็จะมีเสียงดังนะเสียงดังน่ารำคาญนะฮะทำให้ คนที่นั่งโดยสารอยู่ข้างในเนี่ยตกใจนะว่าชิ้นส่วนมันจะหลุดหรือเปล่านะครับประกอบกับถ้าเกิดเราเร่ง เราใช้ความเร็วขึ้นสูงๆเนี่ยตัวสายพานตัวไฮดรอลิกดันสายพานเนี่ยมันทำงานไม่ ไม่ สอดคล้องกับการตึงของสายพานเนี่ยมันอาจจะทำให้สายพานเนี่ยหลุดออกจากเบ้าได้นะครับผม นะครับในการติดตามรับชมอย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ออกความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนะอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะการอธิบายอาจจะ ไม่ครอบคลุมเท่าไหร่นะถ้าถ้ามีข้อสงสัยก็ใต้คอมเมนต์เลยนะฮะใต้คอมเมนต์นะครับผมจะเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์นะครับมาตอบทุกคอมเมนต์ให้เพื่อนๆนะครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคลิปนี้ขอบคุณมากมายนะครับในการติดตามรับชมสวัสดีครับผม